ตีไปคนละทิศคนละทาง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ โดนครับกระสูบ บอกแล้วมันต้องขับเรือไล่มันมาแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ อื้อหือ เอาต่อหน้าต่อตาเลย สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้เราก็จะมาเล่นกระสูบ ยู แอล ผาหิน นะครับผม ตอนนี้ผมอยู่เขื่อนบางลางนะ ก็ บรรยากาศดีมาก สังเกตดูมีหมอกนะผม หมอกเยอะมากนะ ก็ไปตามลุ้นกัน โอเคครับ ก็วันนี้ อุปกรณ์ที่ใช้ก็เป็นของ เล็กๆน้อยๆนะ เป็นรอกไดว่าแล้วก็คันของ อะไรวะ โอ้ยเคอ่านไม่ออกภาษาญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> อ่านไม่ออกของนอกอ่ะ โอเคครับผม ไป ตกกันเลยดีกว่า เสียเวลามากอ่ะ <laughs> ไปกันเลยครับ โอเคครับ มาไม้แรกมาลุ้นกันว่าจะมีตัวกัดหรือเปล่านะ ก็คลิปนี้ก็ดูแล้วก็ ใครผ่านเข้ามาดูก็ช่วยกด ซับสไครบ์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมและอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะเดี๋ยวเวลาผมลงคลิปใหม่มันจะไม่ได้ รับการแจ้งเตือนนะ มา ดูกันก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับผมต้องขอขอบคุณ น้าเอกด้วยนะครับผม น้าเอกเตรียมวิ่งทีมคอกช้างฟิชชิ่งของ คอกช้างฟิชชิ่ง ที่ผมอยู่ในทีมเนี่ยนะ ผมก็ขอยืมรอกแกมาก็ชุด ยู แอล แกมานะ และแกก็ให้ด้วย <laughs> ต้องขอบคุณมากครับ พอดี รอกไอ ทาราทูล่าผม มันเสียนะ ได้ส่งกลับไปให้บริษัท ส่งเคมอะง่ายๆส่งกลับไปบริษัทนะผมบริษัท ทำท่าจะเป็นสัตว์แล้วนะพูดพูดไปพูดมา ตีไปคนละทิศคนละทาง เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอ้โห โดนจนได้ ตัวแรกของเช้านี้นะครับ โอ้ไซส์ ยู แอล นะ สวยครับไซส์นี้ นี่ครับ กระสูบ ยู แอล และก็ ยู แอล จริงๆโอเคครับขออนุญาตปลดปลาก่อน ก็โอเคครับเมื่อกี้ได้ไปตัวนึงละ มา เรียบร้อยครับ โดนเต็มเต็ม ฝูงใหญ่ด้วย โอ้โหมันแล้วทีนี้ <laughs> มันแล้วทีนี้โอเคครับ ก็ขอสวัสดี นักตกปลาและเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนักตกปลาเขื่อนบางลาง โอเคครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับก็คลิปนี้เราก็จะมาตกปลาฝูงนะ ตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็เมื่อเช้าผมตัดสินใจนะผมกลับบ้านนะ มาเล่นรอบบ่ายดู ก็มันไม่บ่ายมากแล้วบ่ายบ่ายโมงเอง นะ ไม่บ่ายมากบ่ายบ่ายยังไงวะไม่บ่ายมากนี่ <laughs> โอ้ ดุครับ เยอะใช้ได้เลยมันขึ้นกัน นะ <coughs> โอ้ขอก็แหบนะครับ เยอะเหลือเกิน นะเรามาลุ้นกันนะผมว่าตอนบ่ายเราจะได้กระสูบ กี่ตัวนะสำหรับฝูง มันขึ้นกันเยอะมากตอนนี้ แต่นี้ผมรอฝูงนี้ขึ้น ขอให้เข้ามาใกล้ๆเถอะ มันก็อีกฝูงหนึ่ง นะ เราจะรอฝูงนี้ขึ้นกันนะครับ ดูกันว่า จะได้หรือเปล่านะ หายไปอย่างนานเลย ขี่เรือไล่ดีไหมเนี่ย เรียบร้อยครับ โดนครับกระสูบ บอกแล้วมันต้องขับเรือไล่มันมาแล้วมันต้องเป็นอย่างนี้ ไซส์สวยครับ โอ้โห หลอก ยู แอล ซะด้วย โอ้โหไซส์สวยครับไซส์สวย ดูไซส์ครับ ดีครับ ปลดปลาก่อนครับ ไซส์สวยไซส์สวย อือหือ เอาต่อหน้าต่อตาเลย เรียบร้อยครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้ม